กลับมาอีกแล้วนะคะกับ EP พิเศษแบบนี้นะคะของ Atier แปลว่าปีหนึ่งผ่านไปแล้ว แล้วในวันนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันเรื่อง next chapter ของ Atier ค่ะ
ในช่วงปีที่ผ่านมา มันเป็นช่วงที่เราได้เติบโตขึ้นมาในทุกมิติของการเป็นคนคนหนึ่งเลยแล้วกัน แม้กระทั่งการเติบโตของ Atier เอง ซึ่งเป็นแบบแทบจะกลายเป็น part หนึ่งของชีวิตผมไปแล้ว Atier เราจะไม่ได้มีแค่ part aesthetic เราจะมี part ที่เป็น wellness and longevity hair surgery eye surgery แล้วก็ part ที่เป็นแบบ non invasive สุดๆ คือกลุ่มที่ไม่ได้มีหัตถการเลยเลย บางทีเขาต้องการแก้ปัญหา pain point อื่นๆของเขา
หลายๆคนอาจจะรู้จักผมในนามของหมอตะเรื่องของผมเนาะ
ผู้ที่แบบจบปริญญาโทมาเรามาต่อ hair ต้องมาทำเก็บเคสวิจัย แล้วก็เพิ่งไปเยอรมันมา รับบงรับใบ IHHR ผมแอบ spoil ก่อนว่า hair ของเราเนี่ย จะเติบโตขึ้นไปอย่างก้าวกระโดด เพราะว่า
เราจะมีคุณหมอเข้ามาเพิ่ม
ใช่แล้ว
ก็เนาะยังไงทำงานเป็นทีมก็แข็งแกร่งมากๆเราก็อยากได้เป็น hair unit ใน Atier ที่มันดีที่สุดอะ
แล้วส่วนที่รู้สึกภูมิใจสุดๆ ที่หมอชิงด้วยศักยภาพของเขาเองกลายไปเป็นเทรนเนอร์กลายไปเป็น speaker กลายไปเป็นคนที่สอนคนอื่นต่อได้
รู้สึกว่าเป็นปีที่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดเหมือนกันค่ะ การที่จะพูดกับหมอด้วยกันเพราะทุกคนเป็นคนเก่งอยู่แล้วทุกคนเป็นหมอทุกคนเป็นคนมีความรู้ เราอาจจะใช้เหมือนกับทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์เนี้ยมา integrate แล้วก็ดูว่าอะไรที่เราจะสามารถส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับคนอื่น เพื่อนำไปใช้กับคนไข้ให้ได้ประโยชน์มากขึ้นได้เงี้ยมันก็เป็นอีก skill หนึ่งที่ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ก็คือจริงๆแล้วมันมีอันที่เราเคยคุยไว้เนาะแต่ปีที่แล้วว่าเราจะมีสาขาเพิ่ม แต่รู้สึกว่าเราเพิ่มมากกว่าที่คาดไว้ด้วยซ้ำไป ปีนี้เรากำลังจะมีสาขาที่ 4 มีทั้งใน part เราจะดูแลคนไข้แล้วก็ part ที่เป็น training center ด้วย
มี Entertainment Center ด้วย
เออ
อยู่ในสาขานี้ ผมอยากให้ปี 2026 เป็น best version ของคนไข้หรือว่าของคนที่ได้รับชมทุกๆท่านนะครับ Atier ของเราก็จะเป็น best version ของเรา แล้วก็จะเป็น better version ทุกๆ ปี ที่แน่ๆ ทุกท่านจะได้รับทั้ง best hand best practice best product and technology แล้วก็ best after care นะครับ จากพวกเราทีมแพทย์ Atier อย่างแน่นอน สวัสดีปีใหม่นะครับ บ๊ายบา
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ย